กรุกกุกกัว
ข้าว อุ่นข้าวเย็น
ว้าโธ่
อุ่นข้าว
เอ่อมันระวังมันไหม้หวดเข่าเด้อ <laughs> อ่าดุกคักแน่ให้ดีอันนี้เนาะอื
โดย โดย
มจุวันนี้บ่สนึงเข่าแต่ละมื้อเป็นจังไดออกคักบ่อืมโธ่
โดย
ผู้เพิ่นเจาะใกล้เฮือนคักอีดีอันนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่ของเรามันอยู่เอ่อนี่เลยเนาะ กราบสบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ครับบรรยากาศแบบเสียงเคาะงัวเคาะควายตอนค่ำแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะพ้าโต อ่าคือตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนาเพกเนาะพี่น้องเนาะเมืองอาสาพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าจันสิเข้ามาอัปเดต การเป็นอยู่ของครอบครัวของน้องเบิ้ลนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเห็นทางช่องของวาวลุงเฮิม มาจอน้ำให้เล่าว่าสันพี่น้องเอ้ยอ้าโตเป็นจังไดแล้วเนาะพี่น้องเนาะออกดีออกงาม คักอยู่บ่เนาะ <laughs> ก็ ก็เห็น ช่องของบ่อเสียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาแจ้งข่าวดีเนาะอ่าสิซื้อเสาเฮือนให้เล่าว่าสันพี่น้องเอ้ยอ่าเตรียมสมทบสร้างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ้านเฮือนซ่านให้เรานี่แหละโอ้ยพี่น้องเอ้ยดีมุกดีใจเนาะ อ่าแล้วก็ เป็นแม่ห้างพี่น้องเอ้ยอ่าเฮือนก็ห้างเนาะโอ้ยเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ กะทางบ่จันเองเนาะเข้ามามื้อนี้กะ อาสิมาอัปเดตให้แม่ ใจดีท่านหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากสมทบเนาะอ่าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้เรานี่แหละว่าซั่นเอามาถามรายละเอียดอีกนํกันพี่น้องเอ้ยมาได้กับพ่อกับเสียงเคาะงัวเคาะควายเสกแตกต่ำๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว้ามีแต่ควายอัน อ่าอุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปเบิ่งไปชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้เนาะจุคอนฟืนคอนไฟกรุกกุกกัวอยู่ว่าซั่นเนาะอ่าตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปเข้าเบิ่งเข้าชมกับบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ยควาย เนาะอันยังปล่อยไป <laughs> แบบธรรมชาติดีๆนี่พี่น้องเอ้ยเออ
หักป้าบ่ได้ได้เลี้ยงเลี้ยงเลยเลยได้
อ่า ผู้
อย่าไปกินก้าเขา
อันนั้นบ่เจ้าของเพิ่นบ่ <laughs> เอ่อย่านกินก้าเพิ่นเนาะอ๋อล่ามเสือกพี่น้องเอ้ยเสียงเคาะ
เอออย่ากินก้าเพิ่นได้
เนาะเคาะก็เคาะแบบ โบราณพี่น้องเอ้ยทำจากกันเนาะเคาะกัน กระบอกไม้ไผ่ว่าซั่น อ่าอันนี้เป็นเฮือนเป็นซ่านของทางน้องเบิ้ลเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาสีค่ำๆแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าจันน่าสิเป็นคนสุดท้ายประจักษ์อันนี้เนาะมื้อนี้เนาะอ่าเพิ่นกำลังจุฟืนจุไฟหนึ่งเข่าอยู่บ่เด้นะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคอนก็ลุกกุกกัวอยู่ว่าซั่นเนาะ <laughs> อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อทางนี้เนาะสบายดีเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้คอนก็ลุกกุกกัว
ล้างที่อุ่นข้าวเย็น
ว้าโธ่เอ่อมันระวังมันไหม้หวดเข่าเด้อ <laughs> ดุกคักแน่ให้ดีอันนี้เนาะอื
โดย โดย
มจุวันนี้บ่สนึ่งเข่าแต่ละมื้อ
โดย
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่สบายดีน้องล่า
สบายดีนะลูก
สบายดีเนาะโอ้โธ่ <laughs> กำลังสินึ่งข้าวแลง
โดย
มีไปสั่งเด้นึ่งข้าวกินกับอีสังมื้อนี้
กินกับชิ้นแห้ง
อืมผู้ใด
ชิ้นแห้งลุงเฮิมชื่อมาวันนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยมีผู้ใดแน่มาดินน้ำมื้อนี้
มีลุงเฮิมมีเบา
อืมบ่เสียงเนาะ
เบาเชียง
บ่บุญบ่
เบาเบาบุญ
อืมสามคนแล้วมามื้อนี้เนาะ
ชีแล้ว
สี่แล้วบ่
ผู้นุ่งเสื้อดำจะไผก็น้อย
ไผเด้บาดนี้นุ่งเสื้อดำ
นุ่งเสื้อดำอ้ายจะจอยสูงสูงๆนะ
<laughs> อ๋อบ่ยาว
โอ้โดย
โอ้บ่ยาวขี่รถจักรมาบ่
บอขี่รถน้ำเขาลุงเฮิม
โอ้เพิ่นมานํกันเนาะอื
โดย
มเอ่อพี่หวดเข่าเพิ่นกับพี่น้องก็คอนก็ลุกกุกกัวบาดนี้เนาะ
โดย
<laughs> อ่าโดยน้องล่าใช้ว่าเห็นว่าเพิ่นทางก๊อกให้เจ้าบ่
โดย
แม่นบ่
โดย
อ๋อออกคักอยู่บ่
ออกค่ะ
อืมพาอ้ายไปเบิ่งอยู่ห่าอยู่ไสแหละก๊อกเจ้าอยู่ทางใดไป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 พาไปเบิ่งอยู่ว้าโธ่พี่น้องเอ้ยพี่เนาะเป็นรอบที่สองพี่น้องเอ้ยที่ว่าจันมาหาทางครอบครัวของน้องเบิ้ลเนาะ <coughs> อ่าอ่าพี่อยู่มึงอยู่หันลงล่ะ <laughs> บ่คืออันนี้คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ซบแดงไปดอยอยู่บ่โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดออกคักบ่อืมโธ่ผู้เพิ่นเจาะใกล้เฮือนคักอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่ของเรามันอยู่เอ่อนี่เลยเนาะอืมออกแฮงคักอีหลีอันนี้บ่มีแล้วบ่อันคุใส่น้ำฮะยังบ่มีซ้ำลุงเพิ่มบ่ได้ซื้อมาให้บ่
บ่
โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุ่ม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 เนาะอันนี้อันเจ้าเลือกเองเลยบ่อันอันสาว
โดยมันบ่มีน้ำอยู่พุ่นเลยได้อยู่ที่
โอ้ ได้แต่หม่องนี้
โดย
ผู้ดีเจหัวโลดเนาะ
โดย
ว้าเมื่อวานนี้น้ำบ่ท่วมเฮือนเจ้าเพิ่นบ่อีหล่ะ
ท่วมมันลูก
บ่ <laughs> เออเพิ่นถอยก้นเขาอันรถเข้ามานี่เนาะ
โดย
ทางอยู่เจเฮือนรถพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าดีท่อบ่ต่ำกกเสาแล้วเนาะ
โดย
เออออกแห้งคักดีเนาะ
โดย
อ้าโธ่ เออโยมโยมโยมพี่น้อง <laughs> น้องเวิ้น
ยอมบ่ลูก
อืมโดย อ่า เอ๊บ ใช่ <laughs> โอ้โดยนี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมเพิ่นเอาหยังแน่มาให้น้องหล่ามื้อนี้ บ่
ขนม
น้องเฮิมเพิ่นเอาหยังมาให้
วุ้น
เอาขนมเนาะ
โอ้ย
อืมมาฝาก
บ่าวเชียงขนมแม่ลูก
เออ
ลุงเฮิมวุ้น
โดยยังบ่มีคุอยู่ว่าซั่นมื้อนี้ว่าจันซื้อคุมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคู่หนึ่งเด้อ
โดย
เบิ่งอยู่ข้างในมันมีหยังแน่น้องล่ะ นี่ขนมเนาะอ่ะอันนี้ขนมไว้กินเด้อ
ขอบใจเด้
เอ
อ
อโดย อ่ากับอันเครื่องล้างจานเจ้าเนาะ
โดย
เออเอาไว้ใช้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดย
โดย ขอบใจเด้อ
เออเอาไว้เอาไว้เนาะ
โดย
พอได้หิวน้ำหิวในขึ้นไปล้างถ้วยล้างบวง อืมโดย <laughs> สินึ่งข้าวกินกับหยังล่ะมื้อนี้ มีหยังกินเจ้า บ่
กินกับ ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องโอ้แซ่บบ่เป็นนี่ไดแซ่บบ่
แซ่บ
นะโธ่ ซบแดงค่ะก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยถ้าเป็นผู้สาวซำน้อยบัดนี้พี่น้องอืม โดยโดยโดยไปไปเสยเนาะไปผู้ไปไปพุ่นก่อน ออกคักเนาะเดี๋ยวว่าจันอยู่ลองอยู่มือก่อน นี่เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ม่อนเนาะ
โดย
อืมอันน่ะสร้างอันทางใดเด้เพิ่นมาเจาะให้นี่เนาะ จะว่ามาแต่บ้านนาทรายเพิ่นจักเนาะ
โดย
โอ
จ้างมาแต่นาชาย
้โธ่ <laughs> ทางมือเดียวไล่เลยเนาะ เออ เออโชคดีอยู่ซะพี่น้องเอ้ยมีน้ำใช้บาดนี้เนาะ <laughs> เออ ผู้ ผู้ฉะนั้นหมู่น้องกัน น้องเบิ้นบ่มาดินน้ำ <laughs> ฟังเสียงเคาะเสียงควายน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเดี๋ยว <laughs> อันนี้เป็นไผเนาะซะนี่เนาะ
โดย แม่เฒ่าเสริมเฮือนอยู่ใกล้นี้
เฮือนใกล้เฮือนเคียงกันนี่บ่
โดย
โอ
มาลิ้นน้ำลูกน้ำหลานนี่
เออหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเนาะระวัง
โดย
อ่าเหยียบอันล้วนพื้นเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หวดเข่าแล้วหงายทวนเนาะได้นี่เนาะ <laughs> เอออันนี้โอ้เพิ่นได้อันนี้ใหม่บ่
โดย
ไผได้เอามาให้เนาะอันนี้
เอาแน่นอน
ลุงเฮิม
อันน้องเฮิมบ่ อ๋อเพิ่นว่ามอบแสงสว่างให้เนาะ อ๋อเป็นที่ใดใต้ดีใต้ม่วนอยู่บ่กลางค่ำกลางคืน
โดย
เออหุ่งคักอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นมอบให้จักมื้อแล้วนี่
สี่ห้ามื้อน่ะเด้
อืมตั้ง
แต่มื้อกับได้ที่นอน
โอ้โดย
แต่มื้อบ่าวเชียงมามอบที่นอน
อ่าบ่เสียงมอบที่นอนให้แล้วก็ได้อ่าไฟโซลาร์เซลล์นำอีกเนาะ
โดย
อ่านอนฮอดบ่หลับพุ่นแหล้วตอนคืนเนาะ มันมันส่องตาพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs>
เดี๋ยวไปเสียอายนะลูก
โดยโดย
แน่นะ
อืม โดยพากันดินน้ำหมู่มื้อนี้เนาะ
โดย
อ่ามีน้ำเดี๋ยวหมู่มาดินน้ำลายซ้ำเนาะ พากันอาบน้ำเด้อ <laughs> เออ งัวควายเจ้าบ่ได้มีบ่
บ่ก็บ่มี หมู
อืมบ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
มีแต่ควายอันชาวบ้านเพิ่นมาเลี้ยงนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
ป้าควายงามขนาดเนาะ <laughs> ทางนี้ก็ยังบ่ได้ลำนาคือกันเนาะ
ยัง
อืมโดยมื้อนี้คือได้ยินว่าบ่เสียงเพิ่นมาแจ้งข่าวอีหยังเกาะมื้อนี้
เพิ่นบอกว่าสิเอา
อ่าเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้ใหม่บ่
โดย
ว้าโตพี่น้องเอ้ยสิปลุกใส่เด้ซะนี่เนาะที่ของเจ้าเอานี่รถบ่
โดย
อ่า <laughs> เออสิว่าหรือว่าสิม้างตัวเก่าก่อนบ่ออกเนาะ จังปลุกพี่น้องเอ้ยหรือว่าสิปลุกไว้แจพุ่นบ่
จักนำเพิ่นว่า
อื ม เออจักสิเอามุงใดเด้อถ้ามุงนี้มันชงสิต่ำโพดแท้เนาะ
โดย
เออยันน้ำท่วมเนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นบอกอยู่ว่าว่าสิจักต้นจักต้น
เพิ่นบอกว่าสิบสอง
ป้าเฮือนอย่างใหญ่เลยเด้นี่ซะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสิบสองต้นโลดว่าซั่นเนาะ
โดย
เออ โอ้ดีใจดีใจซะพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้อ่ากำลังสิได้เฮือนสิเอาเฮือนเฮือนดินโลดให้เพิ่นเนาะ
โดย
บ่เอาแบบใดน้องล่ะเฮือนเจ้าอยากได้แบบใด บ่
เว้าแบบ
เอาว่าแบบซี่บ่ หลังใหญ่โพดแล้วนี่เนาะหลังบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออโดยมื้อนี้ก็บ่จันก็มา อ่ามีผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยากอ่าร่วมสมทบเฮ็ดเฮือนนี่แหละเนาะ
โดย
อ่าจักสิได้หยังแน่แหละอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ได้อันเด็กเส้นหนึ่งก็เอาเนาะ
โดย บ่ได้ติได้ทานคะแนนช่วย
<laughs> เอ่อบ่ได้ไปอัน รับจ้างหยังบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปเพิ่นพอคนเลยลงไปเมื่อเช้านี่
อื
รถเพิ่นมาคันเดียวเพิ่น
ม
อยากแล้วแน่แล้วบ่อนอื่น
เออ เออกับเพิ่นยังบ่ค่อยกึบแน่เนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
เออโอ้พากันเป่าอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อพื้นดัวเวลาพื้นดัวเจ้าเอามาทางใดอันอันหนึ่ง
ข้อยไปหาบเอาเมื่อเช้านี่
อืมมันอยากอันเปียกในช่วงนี้เนาะ
โดยมันอยากเปียก
จุอยากยากแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเจ้าเจ้า โดย <laughs> อืมพักกันนั่งอยู่นั่งอยู่นั่งหั้นแล้วนั่งนั่งโลดเนาะ
โดย
อ่า จุไผลำบากแน่ช่วงผ้าช่วงฝนเนาะ
โดย
ปกติสิจุเทิงเฮือนพุ่นบ่
ตอนเช้าข้อยเทิงเฮือนหากแต่ข้อยมีพื้นแล้วข้อยเช้าก็ข้างล่าง
อืม อืมโดยขึ้นขึ้นลงลงแน่เนาะ
โดย
<laughs> เฮ็ดนี่ได้ซะพี่น้องเอ้ยพากันอ่า อ่านอนอยู่หั่นแหละซะก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้บัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ดีใจเด้อเนาะ
โดย
อืมเคยคิดเคยฝันอยู่บ่อันนี้เนาะ บ่
เคยอยู่น้อย
<laughs> เคยหวังอยู่เนาะ
ๆหวังอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยอ่าแต่หวังก็หวังอันอ่าเฮือนไม้เฮือนหยังธรรมดานี่แหละเนาะอันนี้ว่าสิเฮ็ดเฮือนดินให้เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยป๊าโธ่
โดย โดย
บ่ เนาะสิเอาจักห้องอีหล่ะนี่ ว่า
สิบสองเสา
อ่าสิบสองต้นเลยเนาะอันนี้เป็นที่ของเจ้าเองเลยอันนี้เนาะ
สามห้อง
โดย
อ่าอันเป็นพ่อแม่ปันให้แล้วบ่อันนี้
โดย
ดินมูลดินมังเลยเนาะเพิ่นแวงเพิ่นปันให้พี่น้องเอ้ยกว้างห้อมส่ำใดอันนี้เฮือนเจ้านี่
โดย แต่ค่ารักที่เพิ่นอันนี้ไว้นะ
อืมประมาณสิบห้าคูณสิบห้านี่พี่จักเนาะ สิบห้าคูณยี่สิบนี่แหละพี่น้องเอ้ยตามเบิ่งเนาะกว้างเติบอยู่ได้
โดย โดย
<laughs> แต่ว่ายังบ่ได้มีต้นไม้หยังปลูกเลยเนาะ
บ่
อ่ามีแต่เดินโดดๆเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย
แต่เดินโดด
เออหาต้นไม้มาปลูกเด้อบัดนี้เนาะ
โดย
เพราะว่าน้ำก็มีแล้วเนาะ
โดย
ไฟโซลาร์เซลล์ก็มีแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยถ้าเข้าฟืนเข้าไฟแบบว่าเข้าแบบมันไฟฟ้านี่มันเท่าใดอยู่บ้านเจ้า
แพงจักแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
แต่ก่อนบ่แพงเนาะ
เออ
ล้านปลาย
เดี๋ยวนี้แบบเงินก็ขึ้นของก็ขึ้นก็จะเว้า
เออ
ไป
นะ
มัน
ใช้ก็แพงแต่เพิ่นก็
เออเพลงแน่เนาะ
โดย
ยังบ่เคยได้เอาไฟเอาหยังเข้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะสาวเนาะ
โดย
อ่ามื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมีเฮือนมีซานซะก่อนจังเอาเอาเข้าบัดนี้ไฟกันเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยน้ำใสไฟสว่างแล้วอันนี้น้องอันอ่าน้องเบิ้ลเนาะ
โดย
<laughs> เออใช้สโลทีปเจ้าเลยล่ะ
แม่ ล่างเฮือนแม่เฒ่า
อืมเอาไปป้าไปพุ่นบ่ยันคนรักบ่
โดยมันแดด
โอ้เฮ็ดนี่ได้ตอนกลางคืนมา
กลางคืนจังเอามา
ซุมเจ้าเอาไว้ไส
มาไว้ตารางเพิ่น
เออระวังคนอันว่ามาหามไปเด้อเนาะ <laughs> อ่ายังบ่มีหยังล็อกไว้ซ้ำเนาะ
โดย
อืมฝากไว้น้ำตารางในตู้เพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
มันจังมีฟืนมีไฟ เออเพิ่งฟ้าใส่กันพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้เป็นญาติกันแท้ๆนี่บ่
บ่ แบบคือมาอยู่ใกล้กันแหละ
อืม
นับถือกัน
อืม โดยได้หยังแน่แล้วเจ้านำเฮือนเจ้าเดี๋ยวนี้ เพิ่นเอาหยังแน่มาให้
ได้ที่นอน ได้ที่นอนแล้วก็หมอนผ้าห่ม
<laughs> โอ้ได้หม้อได้หยังอยู่บ่มีอยู่บ่หม้อ
โดยเพิ่นซื้อมาให้แล้วหน่วยหนึ่งแล้วก็ถ้วยบวง
อืม เอ่อทั้งถ้วยทั้งบวงแน่แล้วบัดนี้ใส่อันใหม่เด้อเด้อเนาะ
โดย โดย
ใส่ให้เพิ่นเบิ่งแน่เนาะ มัน
ข้อยใช้แล้ว
<laughs> จะไปใส่อันถ้วยอันแตกหลายพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเอ่อว่าจันนั้นว่าถ่ายทำลงไปมื้อนั้นก็โอ้ยว่าซั่นเนาะอ่าหลายคู่หลายคนก็ว่าเพื่อนก็ห้างว่าซั่นเนาะคนก็ห้างว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
มันเลี้ยวมืด
อืมเฮ็ดจั่งใดมันบ่มีผู้พาเฮ็ดเนาะ
มันบ่มี โดย
อ่า มันมีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยขาดผู้พาเฮ็ดพาสร้างก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดย เอ่อเป็นนี่ได้สะน้องหมู่เพิ่นอยู่ผู้ อันเพิ่นไปแล้วบ่ไปผ่าแล้วบ่
ยังเพิ่นน่ะ
ยังบ่ทันได้ฮอดมื้อนัดอยู่
โดย
อ๋อยังบ่ได้ว่าจันก็ยังบ่ทันได้ไปเห็นจักเทื่อพี่น้องไปไกลเติบบ่เฮือนเรา
บ่ได้ไกลทิศเฮือนเวียด
อ่าเข้าไปในบ้านเพิ่นบ่
โดยในบ่อนเฮือนเวียดแล้วก็แม่นเฮือนน้องหมอโลด
อยู่ในทิศเฮือนเวียด
อืมเป็นจั่งใดนะอาการเพิ่นนี่เนาะยังคือเก่าอยู่บ่
เพิ่นก็ยังคือเก่า
เออยังกินหือกินยาอยู่บ่ลาวตอนนี้กะ
เพิ่นบ่ได้กินแล้วเพิ่นสิรอแต่ไปปาด
อืมจักมื้อใดเด้เพิ่นนัดอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เอาจากมื้อหน้ามื้อในเพิ่นสิไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อ่าทางบ่เตียงเพิ่นก็มามอบเงินให้แล้ว ก็อยากเพิ่นรอนัดแต่มื้อไปนะอันนี้เนาะ
โดย
เออโตสิไปนอนอยู่พังไทยพุ่นแหละอันนี้เนาะ
โดย
โอ้ โดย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  อ่า ไปซะเนาะอันพาบ่จันขึ้นเบิ่งอยู่เทิงเฮือนเจ้าผู้ได้ไปสั่งแน่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
<laughs> โอ้น้องละ อ๋อได้อันเสื้อใหม่เสื้ออันใดอันว่าทรงผมใหม่อีกมื้อนี้เนาะอืม <laughs> เออ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยกะมาเบิ่งกันอีกรอบหนึงเนาะมื้อนี้กะดีมกดีใจนำลาวทางบ่เสียงเพิ่นกำลังช่างเสาอยู่ว่าซั่นอ่ากายมาอยู่เมื่อกี้นี้เนาะเห็นกำลังสั่ง เสาอยู่ในบ้านนี่แหละ อ่าเพิ่นกำลังสิ เตรียมสร้างบ้านให้อ่าที่โทพี่น้องเอ้ย เอ่อดีมกดีใจ อึบอึบโอ้ป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีที่นอนใหม่อ้ามีเสื้อมีหมอนหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ผ้าห่มผ้าแพรเลยนี่เนาะ <laughs> เออโดยโอ้อันนี้ก็
โดย
ปูใหม่ๆเลยนอนเนาะ
โดย
อืมกลางมุ้งข้างในบ่บัดนี้
โดย
เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าใครอยู่อันมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ
โดย
อ่าถ้าฝนตกมันก็สิเปียกคือเก่าหั่นแหละ <laughs> ว้านี่ว่าลุงเฮิมเพิ่นซื้อมาให้ใหญ่เลยนี่เนาะ
โดย
ไฟโซลาร์เซลล์แล้วนี่ ป้ากลางคืนปินใส่ซี่บ่นี่
โดย
อ๋อมันก็สินอนหลับอยู่บ่กลางคืนมา
กลางคืนก็ปิด เลิกแล้วปิด
<laughs> บัดนั้นยามตอนกลางเลิกมาจังปิดเนาะ
โดย
โอ้หกร้อยวัตต์ผู้พี่น้องเอ้ย อ่ายึงเห็นฮอดกบฮอดเขียดพู้นแล้วอันนี้เนาะ
โดย
<laughs> เออดีใจดีใจซะเนาะพี่น้องเนาะได้ถ้วยใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อการอยู่การกินเพิ่น จุกลางจุไผอยู่พี่ตอนกลางคืนตอนกลางเช้าเนาะ
โดย
อืม หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำใส่เตาเอาพี่น้องเอ้ย เอ่อถ่านบ่มีบ่ถ่าน
บ่มี
<laughs>
ไปเก็บเอาถ่านน้องชายแบบโตเพิ่น้
โอ
ปะ
โดยป้าหิวข้าวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้เดียวเห็นสิ้นแห้งน้องอันน้องเบิ้นเพิ่นเนาะ <laughs> บ่ได้ละ เออเก็บไว้กินเด้อ เนาะ เออมื้อหน้าสิมาหาใหม่ว่าจันก็ได้มื้อนี้บ่ได้มีหยังมาฝากซ้ำเนาะมีแต่คุ ไว้หาบน้ำเด้อ <laughs> เออบ่มีบ่อันกระถางใหญ่ๆเอาใส่น้ำอาบอยู่ฮะ
บ่มี มีแต่โอ่งพ่อใหญ่
อืม อืม
ข้อยใช้โอ่งเขาพ่อใหญ่
โอ
ตั้งไว้อยู่เรือนน้องชาย
้ อยู่พุ่นบ่
โดยตกน้ำฝนน่ะ
อืมหาอันแนวกระถางได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้าก่อนเด้อ
โดย โดย
มื้อหน้ามื้อในก่อนมายุ่มใส่ถังไว้เนาะ
โดย
อาบอยู่นี่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> เออดีใจดีใจนำเด้อ
โดย
เนาะกำลังสิได้เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ <laughs> ดีใจอยู่บ่น้องละ
ดีใจ
ดีใจเนาะอืมสมมุติว่าเฮือนเจ้าแล้วนี่เจ้าอยากทาสีเฮือนเจ้าสีหยังน้องละ จักได้สีหยังเฮือนเจ้า
สีฟ้า
<laughs> สีฟ้าโอ้โดยโดยสีหยังก็เอาน้องล่ะเนาะคะแนนเฮือนมันเน้นหน้าถาวรเนาะผลบ่หัวใส่หัวก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
<laughs> อ่าเออเออเออก็เพราะว่าเฮือนดินเนี่ยก็ต้องใช้เวลาโดนเติบได้สิได้เนาะ
โดย
อืมต้องอยู่หลังนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> บ่มีเฮ็ดบ่น้องล่ะบ่ได้หาเฮ็ดมาบ่จุมเจ้าอืมเดี๋ยวอ่าไปหาเฮ็ดมากินนี่เด้อจักมื้อเด้อ
โดย
อ่าหาเฮ็ดมาฝากลาบ่าวนี่เด้อ <laughs> เป็นนี่ได้อันนี้หนึ่งข้าวอันนั้นกินแซ่บอยู่บ่
โดย
อ่อนอยู่บ่
อ่อน
อืมบ่จันก็ยังบ่ได้เคยนึ่งกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ซื้อไปให้คนเอ่
โดย
ออ่อนอยู่เนาะ
โดย
อืมโดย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 ซะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าในน้ำในในแหละเนาะ
โดย
โอเคซะพี่น้องเอ้ยเมื่อแจ้งซำนี้แหละบ่จันกันเนาะมื้อนี้เนาะอ่ามันไกลพี่น้องเอ้ย
โดย
ว้าบ่ได้คอยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยเนาะ
โดย
อยู่ต่างเมืองกันเลยไอ้นี่เมืองอุทุมพรกับเมืองอาสาพรเนาะ
โดย
<laughs> อยู่ไกลกันอยู่ใต้อยู่เหนือเลย
โดย
เอ่อมื้อหน้าอีกจัก สองสาม มื้อผู้ใดสิมาใหม่เด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาไปเบิ่งหดเข่าเจ้าซะก่อนสบัดนี้เด้อ
โดยขอขอบมกขอบใจเด้ออ้ายเอ้ย
<laughs> เด ยเดยเดยเนาะอืม
เออขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้เดินทางปลอดภัย
โดย
ขอให้ร่ำให้รวยเมื่อนา
เจ้าเนาะสบายดีเด้อน้องดาเด้อ
เออ โดย
<laughs> พากันรับกันนอนอยู่สาสะพี่น้องไงเนาะอ่าได้น้ำเย็นน้ำอ่าสะอาดเลยมันอ่าใส่บัดนี้เนาะ
โดยโดย โดย โดย
อืมเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยใจเด้ออยู่ดีมีแฮง
<laughs> เออกำลังนึ่งข้าวเสียงเคาะเสียงเคาะงัวเคาะควายบ่ำบ่ำอยู่พี่น้องเอ้ยอ้าโตเนาะอ่ะกะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะเอ่อแวะเวียนเข้ามาอัปเดตเบิ่งน้องเบิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่กับแม่สองคนนี่แหละเฮือนซานของเรากันเนาะอ่ากะกำลังพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะโอ้ยดีมุกดีใจเอ่อเว้าเสียงเพิ่นมาแจ้งข่าวดีแล้วว่าซั่นเนาะมื้อเช้านี้ <laughs> อ่าได้สิบเสาเสาสิบสองต้นเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะเอากะมีแม่ใจดีอยู่ทางช่องของบ่าวจันกะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นว่าอยากสมทบอยู่เนาะเราขาดเดือหยังแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวจันกะพอฮู้แล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงเพิ่นหาก็ได้แต่เสาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าส่วนเป็นไม้เนาะส่วนดินส่วนรอนกะอ่าเดี๋ยวจังว่ากันอีกพี่น้องเอ้ยอ่าเอาไปตามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ดีใจดีใจพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะมื้อนี้กะบ่าวจันมาผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ามา อ่าเข้ามาบ้านนาเพกเนาะอ่าเข้ามาตอนค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า เอาคุมาให้เพิ่นคุคู่หนึงพี่น้องเอ้ยพอได้หาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกะมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวสิแวะเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวจันไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องพี่น้อง กันเบิดสุขุสู่คนเนาะที่เขารับเขาชมแล้วก็ติดตามบ่าวจันตลอดมาพี่น้องเอ้ยเอ้ยเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะก็ขอคนหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือเก่า เนาะเพื่อให้บ่าวจันเป็นกำลังใจดีๆเนาะเฮ็ดคลิปดีๆเพื่อพี่เพื่อน้องแบบนี้อีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ อ่าเสียเวลาเวลา อ่าสละเวลาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อกันเบิดสุขุสู่คนที่เขารับเขาชมเนาะ ไป ก่อนสบายดีบัดนี้พี่น้องเอ้ยมื้อแล้วเนาะโอ้ย งัวควายยังธรรมชาติอยู่พี่น้องเอ้ยทางนี้เนาะ <laughs> ปลงปงเป่งอยู่อ่า อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ